ก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีนักเรียน onsite แล้วก็ออนไลน์ทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันเป็นการโฮมรูมนะคะ แล้วเราก็จะเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันจันทร์นะคะ เป็นการโฮมรูมครั้งสุดท้ายนั่นเองนะคะ และครั้งต่อไปนะคะ ในวันพุธพฤหัสศุกร์นะคะ พวกหนูก็ต้องสอบนั่นเองนะคะ เป็นการสอบปลายภาคแล้วนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่มิสจะมาเตือนพวกหนูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบ SBSM นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องซ้ำๆนะคะ แต่เมื่อวานที่สอบฟิสิกส์นะคะ ก็ยังมีคนเข้าไม่ได้ ถูกต้องไหม ถ้าไม่ถอนการติดตั้งนะคะ อย่างที่มิสเคยแจ้งไปนะคะ ถ้าไม่ถอนการติดตั้งของแอปเนี่ยนะคะ มันจะเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอปมันมีการปรับปรุงนะคะ หนูต้องทำให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน หนูถึงจะเข้าสู่ระบบของ SBSM ได้นะคะ หรือถ้าหนูบอกว่าหนูเข้าได้ค่ะมิสแต่หนูส่งคะแนนไม่เข้าระบบนะคะ เพราะฉะนั้น วิชาการนะคะขอความร่วมมือนะคะ ก่อนที่จะถึงวันสอบของพวกหนูเนี่ย ให้พวกหนูถอนการติดตั้งของระบบ SBSM ก่อน กรณีที่เป็น iPad เป็นมือถือในการสอบนะคะ ให้หนูลบแอปออกและติดตั้งใหม่นะคะ เพื่อให้ระบบเนี่ยไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ เมื่อวานนะคะก็มีคุณครูแจ้งมานะคะ รายวิชาฟิสิกส์นะคะ ก็มีคนเข้าได้และเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูนะคะฟังมิดแล้วก็ไปลบแอปตัวเองออกนะคะ แล้วก็ติดตั้งใหม่ซะนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยวันสอบจริงมันจะมีปัญหาแบบนี้นะคะ มันจะเข้าสอบไม่ได้เลย และมันจะทำให้พวกหนูเนี่ยเสียสิทธิ์ในการสอบด้วยนะคะ หนูเข้าช้าหนูก็มีเวลาสอบที่น้อยลงกว่าเพื่อนนะคะ แล้วถ้าหนูส่งข้อสอบไม่ทันระบบตัดก่อนคะแนนหนูก็ได้น้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหนูส่งข้อสอบไม่เข้าระบบอีก หนูก็ต้องเสียเวลานะคะ มานั่งสอบใหม่ ในเวลาที่มันเกินนอกตารางไปแล้ว อย่างเช่น ถ้ามันสอบไม่ได้ คุณครูรายวิชานัดสอบใหม่ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกว่ามันเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนด้วยนะคะ ลบแอปออกแล้วติดตั้งแอปใหม่ นะคะสำหรับคนที่ใช้ iPad นะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือ ใครที่ใช้ PC ตั้งโต๊ะนะคะ หนูก็ใช้ลิงก์เดิมได้เลยนะคะ กดเข้าไปใน Google Chrome แล้วก็ทำข้อสอบได้เหมือนเดิม ไม่ต้องลบ Google Chrome ออกนะคะ เดี๋ยวบอกว่ามิสบอกให้หนูลบไม่ใช่นะลูกเอาแค่แอปเฉยๆนะคะโอเคนะเรื่องนี้นะคะแล้วเดี๋ยวในวันจันทร์นะคะในวันจันทร์ที่28 กุมภาพันธ์นะคะมิสจะลงขอบข่ายให้พวกหนูอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะลงลิงก์คุณครูคุมสอบให้นะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ในโน้ตนะคะเบื้องต้นที่มิสเคยลงไปเด็กๆลองเข้าไปดูนะคะว่า หนูสอบวันไหนขอบข่ายที่คุณครูให้เนี่ยหนูต้อง อ่านอะไรบ้างเดี๋ยวมิสลงให้วันนี้เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นมิสลงให้หลังจากส่งคลิปวิดีโอเสร็จนะคะหนูจะได้มีการเตรียมตัวในการสอบนะคะแล้วก็วันนี้นะคะสิ่งที่หนูจะต้องสอบนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีสอบของ English นะคะให้พวกหนูเตรียมตัวเข้าระบบเข้าเรียนให้ครบนะคะมีการสอบ English นะคะในวันนี้เพราะฉะนั้น อ่านหนังสือให้ดีๆนะคะข้อไหนมันยากข้อไหนหนูทำไม่ได้หนูก็ควรอ่านให้มันเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของ Summer นะคะถ้านักเรียนต้องการที่จะลงเรียน Summer ในช่วงปิดเทอมนะคะเราสามารถลงได้ตั้งแต่วันที่มิตรลงประกาศให้กับท่านผู้ปกครองจนถึงวันที่ 9 มีนาคมนะคะลงได้ถึงวันที่ 9 มีนาคมนะคะจะมีให้หนูเลือกนะคะมีอยู่ 2 ช่วงนะคะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ 8:30 นจนถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่าย 3นั่นเองนะคะถ้าใครต้องการจะลงนะคะอันนี้ทางโรงเรียนไม่ได้บังคับนะคะถ้าไม่ลงแต่หนูต้องเข้าไปตอบยืนยันในแบบฟอร์มด้วยนะคะว่าหนูไม่ประสงค์จะลงแต่ถ้าหนูจะต้องการจะลงหนูก็เข้าไปเลือกโปรแกรมที่หนูต้องการจะเรียนนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือขอบข่ายนะคะดูคร่าวๆไปก่อนใครแคปหน้าจอได้ก็แคปนะคะกรณีที่ใครที่ไม่เคยเข้าไปดูในไลน์เลยนะคะหนูก็สามารถแคปหน้าจอของมิตรไปได้นะคะ อาจจะได้รู้ว่าแต่ละวิชาเนี่ยสอบเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะวิชานอกตารางแน่นอนว่ามันมีการสอบมาแล้วนะคะนอกตารางเนี่ยสอบมาตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 เพราะฉะนั้น นะคะวิชานอกตารางเนี่ยจะต้องมีการส่งเกรดก่อน วันที่ 28 คือวันสุดท้ายนะคะของการรับส่งงาน เพราะฉะนั้นใครที่ยังเคลียร์งานไม่ครบนะคะหนูควรเคลียร์งานให้ครบก่อนวันที่ 28 เสาร์อาทิตย์นี้หนูต้องเร่งมือในการทำงานส่งคุณครูแต่ละท่านแล้วเนื่องจากว่า 28 นะคะจะเป็นวันสุดท้ายของวิชารองที่ต้องมีการกรอกคะแนนนะคะถ้าคุณครูตัดเกรดแล้วหนูไม่สามารถส่งงานอีกได้นะคะเนื่องจากว่าคุณครูต้องส่งรอ หนูรู้จักคำว่ารอใช่ไหม การติดศูนย์ติดรอค่ะนะคะ ถ้าติดรอนะคะ หนูบอกว่าหนูส่งงานนะคะ แต่หนูส่งไม่ครบทุกงาน มันมีโอกาสติดนะคะ สมมุติว่าคะแนนขาดไป2คะแนนจะได้เกรด1คุณครูอาจจะไม่ได้ปัด และอาจจะไม่ได้ช่วยพวกหนู เท่ากับว่าพวกหนูนั้นก็ต้องติดรอ เพราะฉะนั้นนะคะ ห้องหนึ่ง นะคะ หนูต้องส่งงานให้ครบทุกรายวิชาและครบทุกอัน นะคะ คุณครูกำหนดมา5แบบฝึกหัด ถ้าหนูบอกว่าหนูขอทำ3ได้ไหม และหนูคิดว่า2คะแนนเนี้ย2หน้าที่หนูไม่ทำอะค่ะ อีก20คะแนนที่มันหายไปเนี่ย หนูคิดว่ามันช่วยเพิ่มเกรดหนูได้ไหม นะคะ หนูต้องคิดถึงตรงนี้ด้วย ไม่ใช่บอกว่ามี5หนูขอ3ละกันครึ่งครึ่งค่ะมิตร ครึ่งครึ่งได้ไหมคะ ครึ่งครึ่งได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้าเกรดไม่ถึงหนูติดรอ หนูโทษใครไม่ได้นะ ต้องโทษตัวเรานะ ยิ่งเป็นออนไลน์ยิ่งต้องมีความรับผิดชอบคูณ2 ออนไซต์ก็เช่นกัน นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองมาโรงเรียน แล้วตัวเองจะผ่านนะคะ ถ้าหนูไม่ทำงานส่งเลยนะคะ หนูก็ติดเช่นกัน นะคะ วิชารองวิชาหลักมีเกรด0และก็เกรดรอเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเคลียร์งานให้เป็นปัจจุบันนะคะ ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้แล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือสถานการณ์โควิดตัวนี้เนี่ยนะคะ มันค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วก็มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ หนูควรทำความสะอาดร่างกายของตนเองเวลาออกไปข้างนอกนะคะ กลับมาก็ฉีดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าไม่ได้มัดผมหนูควรสระผมทุกวันนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะไปติดพวกผมเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรสระผมทุกวันเพื่อให้เชื้อโรคมันตายออกไปนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนแล้วก็ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราเจอกันอีกทีคือวันจันทร์นะคะ เป็นวันสุดท้ายของนักเรียนม.1/1 เนาะนะคะ หลังจากนั้นพวกหนูจะสอบแล้วหนูก็จะขึ้นเป็นพี่ม.2 แล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆเนี่ยนะคะทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ 28 วันจันทร์วันสุดท้ายของการส่งงาน เพราะฉะนั้นรีบติดต่อคุณครูนะคะ การแก้ศูนย์แก้รอก็เช่นกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ